สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมอยู่ที่San Francisco แคลิฟอร์เนียนะครับ มีเบอร์โทรศัพท์ครับ 415-221-2824 นะครับ Thai Noodle House อัมพวานะครับผม มาดูว่าวันนี้เราสั่งอะไรไปบ้างนะครับ วันนี้ มากินของอร่อยกัน นะนี่คือคอหมูย่างนะครับจัดแต่งสวยงามเลยนะครับ เนื้อน่ากินมากเลย เนื้อหมูน่ากินมากจริงๆครับผม โอ้ร้านอัมพวานะครับผม อยู่ที่San Francisco นะครับผม อยู่ไม่ไกลนะฮะ จากที่ผมอยู่เท่าไหร่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ โอ้น่ากินใช่ไหมครับ เราสั่งไปเยอะเลยวันนี้นะเดี๋ยวรออาหารรับนะครับ บรรยากาศโดยรวม นะ นะครับ และนี่ก็คือปอเปี๊ยะสด ให้คุณภรรยาก่อน นอกนั้นเป็นของเราว้าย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  ก๋วยจั๊บมาแล้วครับก๋วยจั๊บ ชามเบ้อเริ่มเลยครับอันนี้ก๋วยจั๊บชามเบ้อเริ่ม น่ากินเลยครับน่ากิน โอ้น่ากินเลยขอบคุณครับ ได้ถ้วยแบ่งมาแล้ว มากินกัน อร่อยเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่เข้ามาติดตามชมวันนี้ก็มาร้านอัมพวานะครับ ที่ซานฟรานอร่อยเลยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ ก็หายคิดถึงเมืองไทยไปช่วงหนึ่งเลยนะครับ ได้กินอาหารไทยอิ่มอร่อยเลยครับ แล้วเจอกันสวัสดีครับ